สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับเรามี นี่ได้ของดีมาเนาะ ขาหมูเยอรมันนะ เราจะมา เฮ็ดเมนูแต่ก่อนพี่อ้อน
เออเราเสียมาทอด เสียมาทอด บั้งแล้วก็ทอดกรอบๆแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
อ่าเดี๋ยวลองมาเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวถ้ากินแซ่บๆครับผม
ว่า หน้าตาสิออกมาจังใด สวัสดีจ้ามื้อนี้เศร้าเลยแกอีพามากิน อ่าอันนี้หนังเอกของเฮาเนาะ ขาหมูเยอรมันจ้ะ แล้วก็ ตำปูปลาร้าจ้ะ แล้วก็แคบหมูอันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอามาจิ้มกับขาหมูเยอรมันจ้ะ มื้อนี้ผักเคียงเคียงของเฮาก็มี ผักหอม แล้วก็ หอมสีเนาะ หอมบัว แล้วก็ ผักเนาจ้ะ อันนี้ผักกาดขาว แล้วก็มีผักบุ้งจีนจ้ะ มาจากพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้ะ ชิมข้าวหมูก่อนเลย ข้าวหมูกรอบๆเนี่ยคอยกรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันจ้ะ อืมจ้ะ กรอบจัง ผักกาดข้าวจ้ะ แต่มะฮุงในกระหน่วขนาดจ้ะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะ ผักเนาจ้ะ กินกับตำมะฮุงนี้เข้ากันเข้ากันจ้ะ ขาหมูจ้ะ เนี่ยจ้ะ ขาหมู จิ้มซีฟู้ด แซ่บจ้ะ หวานจ้ะ ตำบักหุ่งนี่ก็นัวจังจ้ะ แคบหมูกรอบๆจ้ะ ขาหมูกรอบๆจ้ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ขาหมู ขาหมูกรอบๆ แซ่บจังจ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวเลยเด้อจ้า ผักบุ้งจีนจ้ะ ขาหมูจ้ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กา ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้กันเด้อจ้า คลิปหน้า มาติดตามกันใหม่ว่าสาวเลยอีมี เมนูเด็ดๆอันใดมาเฮ็ดให้พี่น้องติดตามชมกันดีเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีจ้า